วิธีการ calibrate ถังหว่าน EFT นะครับ อันดับแรก ให้ไปที่เมนู Setting หรือตั้งค่านะครับ จากนั้นก็ไปที่หน้าเมนู Calibrate หรือสอบเทียบนะครับ จากนั้นคลิกที่หน้าเมนู Zero Calibrate เพื่อ Reset เป็น0นะครับ แล้วไปที่คลิกที่ Weight Calibrate ให้ใส่น้ำหนักตามจริงที่ใส่ลงไปในถังนะครับ เช่น 10 กิโลก็ให้ใส่ 10,000 กรัมนะครับ จากนั้นคลิกที่ Flow Calibrate รอการ Calibrate ให้ถึงสิ้นสุดที่ 100% นะครับ แล้วให้กด Confirm นะครับ จากนั้นกดดูที่หน้ากราฟนะครับ ค่าแกนแนวตั้งคือกรัมต่อวินาที ส่วนค่าแกนแนวนอนคือค่าที่ส่งไปยัง servo ของการเปิดการหว่านครับ ทีนี้เรามาดูที่จุดสีแดงนะครับ ถ้า flow rate 200 กรัมต่อวิ servo จะต้องเปิดที่ 57% นะครับ ทีนี้เรามาดูที่หน้าเมนู Agriculture นะครับ เราปรับมาที่ Auto ครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนจำนวนกิโลกรัมต่อไร่นะครับ เป็น 6.5 กิโลกรัมต่อไร่ดูแล้วเปลี่ยนเข้าไปที่เมนู Calibrate อีกรอบหนึ่ง เข้าไปดูที่แชท เราจะเห็นว่าจุดเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปที่ servo ทำงานอยู่ที่ 70% นะครับ จากนั้นเราลองเข้ามาดูปรับที่กิโลกรัมต่อไร่เป็น 18.6 ต่อกิโลกรัมต่อไร่ดูนะครับ แล้วเข้าไปที่แชทอีกที จะเห็นว่าตอนนี้การเปิดของ servo จะเป็น 100% แล้ว เท่ากับว่าตอนนี้เราก็ได้ calibrate ตัวถังหว่านของ EFT แบบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ